สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับกิ๊ฟพาตะลุยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านบ้านชาวนากันนะครับ วันนี้เขาไม่ขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเขาขายข้าวนะครับ ข้าวที่เราสั่งมาก็คือ หมูกรอบผัดพริกแกงใส่ไข่ดาวนะครับ เรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ ชิมหมูกรอบผัดพริกแกงก่อนนะครับ นี่ครับ หมูกรอบผัดพริกแกงนะครับ รสชาติออกหวานหน่อยๆนะครับ เค็มนิดๆนะครับ อร่อยมากครับ เรามาชิมไข่ดาวกันดีกว่าครับ นี่ครับ ไข่ดาวไม่สุกเยิ้มๆเลยนะครับ เป็นยางมะตูม ไข่ดาวเยิ้มๆเป็นยางมะตูมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลมเย็นมากเลยนะครับ อากาศดีมากเลยครับ เป็นภาพจริงนะครับ มือถือร่วงเลยครับ ครับ เรามาชิมคำนี้เป็นคำสุดท้ายนะครับ สรุปรวมเลยนะครับ หมูกรอบผัดพริกแกงในวันนี้ รสชาติใช้ได้ จัดจ้าน อร่อยมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ